ยินดีต้อนรับ เข้าสู่สแกรี่เรื่องเล่า ในเย็นย่ำค่ำมืดของวันหนึ่ง ณ หมู่บ้านกลางดง มีกลุ่มชายฉกรรจ์ 7-8 คน นำหน้าโดยผู้ใหญ่มั่น กำลังเดินลัดเลาะ ตามชายป่า ท้ายหมู่บ้าน เหตุก็เพราะ นางจำเรียง เมียของไอ้กัน ที่เข้าไปหาของป่า ตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ มืดค่ำแล้ว ยังไม่เห็นกลับออกมา ไอ้กันไปตามหาไม่พบ จึงวิ่งโล่ ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเอง ก็ไม่นิ่งนอนใจ รวบรวมชาวบ้าน ออกตามหานางจำเรียง ตามหากันอยู่นาน ก็ยังไม่พบ จนจวนจะพากันถอดใจอยู่แล้ว แต่ในระหว่างทาง ที่จะเดินกลับ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง ไปพบนางจำเรียง ที่ตอนนี้ ได้กลายเป็นศพไปเสียแล้ว สภาพศพ เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่ง ท้องถูกฉีกออกมาจนถึงหน้าอก แต่ที่น่าแปลกก็คือ บรรดาเครื่องใน ตับไตไส้พุง หายไปจนหมด จนท้องกวงโบ ในตาเหลือกค้าง หน้าตาบิดเบี้ยวผิดรูป แสดงให้เห็นว่า ก่อนตาย คงได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แถมตรงคอของศพ ยังมีรอยกัดกระชาก จนหลอดลมหลุดออกมา หลายคนเห็นแล้ว ต้องเบือนหน้าหนี สร้างความสะเทือนใจ ให้แก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก โดยเฉพาะไอ้กัน แทบจะหมดสติ เพราะความเสียใจ นั่งคุเข่า ปล่อยโฮออกมา อยู่ข้างๆศพเมียรัก มันร้องไห้ ปานจะขาดใจ ในขณะที่ทุกคน กำลังตะลึงอยู่กับภาพ ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า พรานใหญ่ ของหมู่บ้านกลางดง ก็ได้สังเกตเห็นรอยเท้า ของคนที่ไม่ใส่รองเท้า ย่ำอยู่รอบๆศพของนางจำเรียง รอยเท้านั่นก็หายเข้าไปในป่าอีกด้าน เนื่องจากตอนนี้ เป็นเวลา 2:00 แล้ว พรานเขียว จึงไม่คิดจะตามรอยเท้านั่นไป เพราะรู้ดีว่าการที่จะเข้าไปในป่าลึก ในยามวิกาลนั้น เป็นอะไรที่อันตรายมาก และป่าในสมัยนั้น ก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ ภายในป่า อุดมไปด้วย สิ่งที่อันตรายนานาประการ ทั้งไข้ป่ามาลาเรีย และสัตว์กินเนื้อหลายชนิด ก็ยังมีอยู่มาก พรานเขียว เรียกทุกคนมาดู รอบๆศพของนางจำเรียง เพราะเห็นได้ ถึงความผิดปกติ ข้าว่า ไม่ใช่สัตว์แล้วละ ที่ฆ่านางจำเรียง พวกเองมาดูรอยเท้านั่นสิ จริงเหมือนพานว่า มีแต่รอยเท้าคน ย่ำเต็มไปหมด ข้าว่าพวกเรา รีบนำศพของนางจำเรียง เข้าไปในหมู่บ้านกันเถอะ เพราะไม่รู้ว่า ตัวอะไรกันแน่ ที่มันฆ่านางจำเรียง ขืนอยู่ตรงนี้ เราอาจจะกลายเป็นเป้านิ่งให้กับมันได้ พรานใหญ่มือฉมัง ของหมู่บ้านพูดขึ้น หลังจากนั้นคนทั้งหมด ก็ได้นำศพ มาจนถึงหมู่บ้าน รุ่งอรุณเช้าของวันใหม่ แสงสีทองอ่อนๆทางทิศตะวันออก ส่องสว่างเหนือทิวเขา บ่งบอกว่า วันใหม่ได้มาถึงแล้ว ผู้ใหญ่มั่น กำลังตัดใบตอง อยู่หลังบ้าน เพื่อจะนำมาให้เมียแก ห่อขนม เพื่อจะไปใส่บาตรงานศพของนางจำเรียงในวันพรุ่งนี้ แต่แล้ว แกก็ต้องชะเง้อคอมอง ตามเสียงเรียกของใครคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่รั้วหลังบ้าน แกจึงเดินเข้าไปหา ก็พบว่า เป็นยายแก่คนหนึ่ง น่าจะแก่กว่าผู้ใหญ่มั่นหลายปี รูปร่างผอมบาง ผมเผ้างอขาว ใส่เสื้อคอกระเช้าสีฟ้า นุ่งผ้าสิ้นผืนเก่า สะพายห่อผ้าอยู่บนหลัง กำลังเดินเข้ามาหาผู้ใหญ่มั่น นี่พ่อหนุ่ม นี่ใช่เรือนของผู้ใหญ่มั่นหรือเปล่า หญิงชราคนนั้นถาม ข้านี่แหละผู้ใหญ่มั่น แล้วยายเป็นใคร มาจากที่ไหน ทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย อ๋อเหรอ ข้าชื่อว่ายายสาย มาจากหมู่บ้านหินย้อย ผู้ใหญ่ทอง แนะนำให้มาที่นี่ ข้าเลยว่าจะมาขออาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นี่ละ อ๋อ ที่แท้ก็คนในหมู่บ้านไอ้ทองนี่เอง เพื่อนฉันเองแหละยาย ดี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  ถ้างั้นวันนี้ ยายก็มาพักอยู่เรือนของฉันก่อนแล้วกัน แล้วจึงค่อยหาที่ให้ยาย ลงหลักปักฐานเป็นหลักเป็นแหล่งอีกที จากนั้นผู้ใหญ่มั่นก็พายายสายขึ้นมาบนบ้าน โดยหารู้ไม่ว่ากำลังเอาภัยเข้ามาสู่ตัว แล้วให้เมียจัดแจงที่อยู่ให้กับยายสาย เนื่องจากเรือนของผู้ใหญ่มั่นค่อนข้างใหญ่ เป็นเรือนไม้ทรงโบราณ ยกสูงจากพื้นราว3 เมตร มี4 ห้องนอน ห้องหนึ่งแกจะอาศัยอยู่กับเมีย และอีกห้องจะเป็นห้องของลูกชาย ส่วน2 ห้องที่เหลือ จะเอาไว้รับแขก ที่มาจากต่างบ้านต่างเมือง ด้วยที่จำนวนคนในบ้าน ไม่มาก มีแค่ผู้ใหญ่มั่น กับเมียและลูกอีก1 คน จึงมีพื้นที่ว่าง ให้กับแขกที่มาพักพิง ห้องนี้มันจะมีฝุ่นหน่อยนะยาย เพราะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีใครมาพัก จึงไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ไม่เป็นไร แค่นี้ ก็เป็นบุญของยายแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันกับเมียขอตัวก่อนนะยาย ว่าจะไปช่วยงานศพ เมียของไอ้กันสักหน่อย ป่านนี้มันคงรอใบตองจากข้าอยู่ ไปกันเถอะแม่มาริ พ่อ ฉันไปด้วยได้ไหม เองจะไปได้ยังไง เองก็อยู่เป็นเพื่อนกับยายสายก่อนสิ จะปล่อยให้แขกอยู่เรือนคนเดียวได้ยังไง เราเป็นเจ้าของบ้าน แต่ ไม่ต้องแต่ แกอยู่เรือนนี่แหละ โธ่พ่อ ฉันอุตส่าห์นัดกับลำพึงเอาไว้ ก็โอกาสหน้าสิวะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวสักหน่อย ถ้าพวกเองชอบพอกันจริงๆ เดี๋ยวข้าจะไปสู่ขอให้เอง จริงนะพ่อ พ่อพูดแล้วห้ามคืนคำนะ ไอ้แสง มันทำท่าตื่นเต้น และดีใจ ที่จะได้สมหวัง กับคนที่ตนเองรัก จากนั้นผู้ใหญ่มั่น ก็เดินลงเรือนไป ทิ้งให้ไอ้แสง อยู่กับยายสายแค่2 คน ขันเมื่อไอ้แสง มันหันหน้าไปที่ห้องของยายสาย ก็เห็นยายสาย กำลังจ้องมองมาที่ตน ด้วยแววตาอันพิกล เมื่อยายสายเห็นว่า ไอ้แสงมันหันหน้ามา แกก็รีบหลบหน้าเข้าไปในห้องในทันที น่าจะไม่มีอะไรหรอก ไอ้แสงมันคิดอยู่ในใจ ก่อนที่จะเดิน ไปที่ห้องของยายสาย นี่ยาย กินข้าวกินปลามาหรือยัง ข้าไม่อยากกินดอกข้าว ข้าอยากกินอย่างอื่นมากกว่า ยายสายพูดออกมา พร้อมกับแลบเลียริมฝีปากไปมาอย่างลืมตัว ทำให้ไอ้แสง ถึงกับฉงน กับพฤติกรรมของยายแก นี่ยาย หิวอะไรป่านนั้น ทำท่าอย่างกับผีปอบหิวไส้ ไอ้แสง มันคิดอยู่ในใจ ก่อนจะพูดออกไปว่า ยายไม่หิวข้าว แล้วยายหิวอะไร ข้าก็หิว ยายสาย พูดออกมาแค่นั้น แล้วแกก็หยุด ดูเหมือนว่าแก จะเริ่มรู้สึกตัว ว่ากำลังจะพูดอะไรออกไป แล้วแกก็พูดขึ้นมาว่า ข้าก็หิวไปเรื่อยเปื่อย ตามภาษาคนแก่ละหลานเอ้ย อย่าไปคิดอะไรมากเลย เอาละ หลานมีอะไรทำก็ไปทำเลยนะ เดี๋ยวยายจะพักผ่อนก่อน วันนี้เลินมาทั้งวัน เหนื่อยไปหมดเลย จะยาย มีอะไรก็เรียกแล้วกัน กลับมาที่งานศพ ของนางจำเรียง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้ว ชาวบ้าน ก็แยกย้ายกันกลับ และแม่มะริ เมียของผู้ใหญ่มั่น ก็ขอตัวกลับบ้านก่อน มีแต่ผู้ใหญ่มั่น กับพานเขียว ที่เข้าไปกราบหลวงพ่อ และนั่งสนทนากัน เหมือนที่เคยทำผ่านมา เมื่อคุยกันมาได้สักพัก หลวงตาแจ้ง ก็พูดขึ้นมาว่า นี่โยมผู้ใหญ่ ได้ยินข่าวว่า หมู่บ้านหินย้อย มีปอบออกอาละวาดฆ่าคน แล้วอาตมา ก็ได้ยินชาวบ้าน เขาพูดว่า ปอบตัวนั้นมันหนีไปได้ ตอนนี้ชาวบ้าน ยังตามหาตัวไม่เจอเลย ผู้ใหญ่ได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม ก็ผมไม่ได้ยินจริงๆครับหลวงตา เพิ่งได้ยินจากหลวงตานี่ละ แล้วรู้ไหมว่าใครกันที่เป็นปอบ ได้ยินว่าชื่ออะไรนะ อ๋อชื่อยายสายนี่ละ ฮะ อะไรนะหลวงตา ชื่อยายสาย มาจากหมู่บ้านหินย้อย ใช่ไหมหลวงตา ข้าก็ได้ยินมาอย่างนั้นละ แย่แล้วหลวงตา ไอ้แสงลูกผม กำลังอยู่กับผีปอบ รอช้าไม่ได้แล้ว ผมต้องกลับก่อนนะหลวงตา ไปพานเขียว ก่อนที่ไอ้แสง มันจะกลายเป็นอาหารของปอบยายสาย ว่าแล้ว ผู้ใหญ่ ก็รีบวิ่ง ไปยังบ้านของตนพร้อมกับพานเขียว กึ่งเดินกึ่งวิ่ง มุ่งตรงไปยัง เรือนของผู้ใหญ่มั่นในทันที ระหว่างทางแกก็พูดงึมงำไปด้วย ข้าก็ไม่ได้เอะใจ เมื่อก่อน ที่ยายสายจะเข้ามาในหมู่บ้าน นางจำเลียงมันก็ถูกฆ่าตาย นี่ก็ชัดเจนแล้วว่า มันคงเป็นฝีมือ ของปอบยายสายอย่างแน่นอน โธ่ ทำไมข้าคิดไม่ได้วะ ก่อนที่คนทั้งสอง จะได้ไปถึงจุดหมาย ก็ได้แวะ เอาปืนที่บ้านของพานเขียว กึ่งเดินกึ่งวิ่ง เมื่อคนทั้งสอง มาถึงหน้าเรือนของผู้ใหญ่มั่น ก็เห็นยายสาย สะพายห่อผ้า กำลังจะออกจากหมู่บ้าน พานเขียว ก็ยกปืนขึ้นเล็ง ไปที่ยายสาย แล้วพูดขึ้นว่า มึงหยุดนะอีนางผีปอบ ไม่งั้นกูยิง ปอบยายสาย ที่เห็นอย่างนั้น ก็พอจะเดาออกว่า คนที่นี่ รู้แล้ว ว่าตนเป็นปอบ คือว่ายาย จะกลับหมู่บ้านแล้ว ปล่อยยายไปเถอะพ่อหนุ่ม ไม่มีที่ไหน เขารับเองหรอก เล่นไปฆ่าคนในหมู่บ้านเขาอย่างนั้น ที่นางจำเลียงตาย ก็คงเป็นฝีมือของแกสินะ พานเขียว พูดขึ้น ผู้ใหญ่มั่น เหลียวซ้ายแลขวา ก็ไม่เห็นวี่แวว ของไอ้แสงและแม่มะลิ แกถึงกับ ใจหายวาบ แม่มะลิ กับไอ้แสงอยู่ไหน ผู้ใหญ่มั่น แกถาม แต่ไม่ได้รับคำตอบใดๆ จากยายสาย กูถามว่าแม่มะลิกับไอ้แสงอยู่ที่ไหน ฮะ ผู้ใหญ่มั่น คว้าปืนจากพานเขียว จ่อไปที่หน้าผาก ของยายสาย แกสั่นเถิมออกมาด้วยความโมโห แต่ทันใดนั้น ยายสาย ก็เริ่มตัวสั่นอาจจะเป็นเพราะความกลัว หรืออาการของอะไร ก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ทันใดนั้น ใบหน้าของแก ก็เริ่มเปลี่ยนไป ตาทั้งสองแดงก่ำ ผมเผ้างอกกระเซาะกระเซิง ผิวหนังเหี่ยวย่น ฟันอันแหลมยาว โผล่พ้นริมฝีปากออกมา ที่นิ้วมือทั้งสอง ปรากฏมีเล็บอันแหลมคมยาวโงง โดยไม่รอช้า ผู้ใหญ่มั่น ก็ลั่นไกใส่นางผีปอบในทันที แต่ปอบร้ายมันก็ไหวทายาท มันหลบคมกระสุน ไปอย่างรวดเร็วราวกับสายลม จากนั้น มันก็บรรจงถีบเข้าที่ยอดอกของผู้ใหญ่มั่นอย่างจัง จนแกล้มก้นจ้ำเบ้า ปืนหลุดมือกระเด็นกระดอน ผ่านเขียว ที่อยู่ข้างหลังของผู้ใหญ่ เห็นหน้าของผีปอบเต็มสองลูกตา จึงบังเกิดความกลัว สติหลุด วิ่งแหกปากไปทางวัด ทิ้งให้ผู้ใหญ่มั่น เผชิญหน้ากับผีปอบกระหายเลือดตามลำพัง ปอบใหญ่สาย เดินตรงมายังผู้ใหญ่ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ปล่อยข้าไปเถอะผู้ใหญ่ อย่ามายุ่งกับข้าเลย ข้าไม่อยากทำร้ายผู้ใหญ่ มึงฆ่าลูกเมียกู แล้วยังมีหน้า มาบอกให้กูไม่ยุ่งกับมึงอีก วันนี้ ไม่มึงก็กู ต้องตายกันไปข้าง พูดแล้ว ผู้ใหญ่ ก็คว้าเอาปืนที่หล่นอยู่ตามพื้น เล็งไปยังร่างของนางผีปอบแต่มันก็ไม่เกรงกลัวปืนในมือของผู้ใหญ่เลย มันอ้าปากแยกเขี้ยวพร้อมจะกระโจนเข้าขย่ำได้ทุกเมื่อ ผู้ใหญ่มั่น ก้าวถอยหลัง พร้อมกับเล็งปลายกระบอกปืน ไปที่ร่างนางผีปอบร้ายปากก็สวดพร่ำบริกรรมพระคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา จากหลวงตาแจ้ง ถ้าหากมันกระโจนเข้ามาแกจะยิงให้มันหัวกระจุยในทันที ด้วยที่ผู้ใหญ่มั่น มองไปทางด้านหน้าอย่างเดียว และก้าวถอยหลังไปด้วย ขาของแก ก็ไปสะดุดกับก้อนหิน จนแกหงายหลังล้มไม่เป็นท่า ปืนในมือก็หลุดล่วงห่างจากตัว ผีปอบยายสายเห็นได้ที มันรีบกางกรงเล็บกระโจนเข้าหา หมายจะขย่ำผู้ใหญ่มั่น ให้ตายคามือ แต่ทันใดนั้น เสียงปืน 5-6 นัด ดังกึกก้อง จนแก้วหูแทบแตก ร่างของนางผีปอบมันกิ้งหลุนๆไปกับผืนเพราะแรงกระแทกของกระสุน ปรากฏร่างของไอ้แสง พานเขียวแม่มะลิและชาวบ้านอีก 4-5 คน และข้างหลัง ก็มีหลวงตาแจ้ง ที่กึ่งเดินกึ่งวิ่งตามหลังมา จนจีวรปลิว ผีปอบยายสายเจ็บปวดแสนสาหัสเพราะโดนกระสุนอาคม ที่หลวงตาแจ้ง ได้ปลุกเสกให้กับชาวบ้าน กระสุนทะลุร่างนางผีปอบร้าย ไปหลายนัด จนเลือดสีลำค้ำ ไหลทะลักออกมาเป็นสาย ด้วยความเจ็บปวด ผีปอบยายสาย ก็ได้สิ้นใจณที่นั้น ไอ้แสงแม่มะลิ ข้าคิดว่าพวกเอ็ง เสร็จนางผีปอบมันไปแล้วเสียอีก โธ่ปากเป็นมงคลเสียเหลือเกินแต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันพ่อ ดีที่ฉันรู้ตัวก่อนจึงรีบพาแม่หนีไปหาหลวงตา และตามพี่ๆมาช่วยพ่อได้ทันนี่ละ เมื่อเหตุการณ์สงบลง ผู้ใหญ่ จึงได้ให้ชาวบ้านนำร่างของยายสายไปเผาที่ท้ายหมู่บ้าน และขอขมายายสาย ที่ต้องฆ่าแก เพราะถ้าปล่อยไว้ ก็คงจะเป็นภัยแก่หมู่บ้าน จึงต้องหลับไฟตั้งแต่ต้นลม นับจากวันนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา และนี่ คือเรื่องราวของวันนี้ครับ